เขาเห็นชีวิตของคุณไปได้ไกลไปได้ดีกว่าเขามากๆเลยเขาเลยอยากกลับมาหาคุณเพราะว่าความเสียอกเสียดายเนี่ยมันคือการอยากกลับมาเพราะมันไม่อยากเสียถ้วยที่มีค่านี้ตกไปเป็นของคนอื่น แต่เหมือนเขาเจอวิบากกรรมหนักเพราะว่าเขากลับมาตอนนี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณ ไม่อยากกลับไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวหมอหัวเราะแทนให้นะ สะใจมากเลยอ่ะตอนที่คุณอยู่ก็ไม่เห็นค่าพอตอนที่คุณเอ่อได้ดิบได้ดีชีวิตกำลังรุ่งเรือง ก็จะกลับมาซะงั้น แล้วมีหรอที่คุณจะกลับไปโง่ไม่มีทางค่ะ <laughs> เขามีความเสียดายค่ะเขาเสียดาย ที่คุณดูสวยดูดีดูหล่อขึ้นนะคะดูรวยขึ้นดูดีกว่าเมื่อก่อนมากเลยอ่ะเสียดายอยากกลับมาแต่เราไม่เอาแล้วอ่ะ <laughs> คุณไม่คุณไม่เอาแล้วจ้ะ มาทางไหนเชิญออกไปทางนั้นค่ะ นี่นี่แม่หมอเป็นตัวแทนให้ลูกศิษย์ฉันนะเธอมาทางไหนเธอใส่หัวกลับไปทางนั้นเลย you know <laughs> เพราะว่าพลังงานของลูกศิษย์แม่หมอเขาไปได้ไกลแล้วค่ะ เขามีความสุขนะคะได้ดื่มวงดื่มไวน์อยู่ในห้อง ที่แสนจะสุขสำราญ มีความสวยมีความไฮโซอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยไม่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยเหมือนตอนที่อยู่กับคุณค่ะ <laughs> แล้วมันมีเหรอ <laughs> มันมีเหรอที่คนแบบลูกศิษย์ของแม่หมอจะต้องกลับไปให้คุณทำร้ายจิตใจไปด้อยค่าอีกรอบหนึ่งไม่มีทางค่ะโอ้โหแล้วดูถึงเวรกรรมนะเวรกรรมเนี่ยมันเหมือนติดไฟติดจรวดมากเลยอ่ะเกิดขึ้นในชาตินี้แหละทันตาเห็นด้วย <laughs> มีความเสียดายมีความโกรธอ่ะไม่อยากให้คุณเอ่อ ตกไปเป็นของคนอื่น เพราะว่าดูเหมือนว่าคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากเลยตั้งแต่ออกมาจากชีวิตของเขา <laughs> ส่วนตัวเขาเองนะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญหาอุปสรรควุ่นวายล้านแปดประการเรื่องทะเลาะคนรอบข้างอีกโดนสิบดาบแทงข้างหลังอีกวุ่นวายหมดเลยคือเวรกรรมไง กรรมที่เขาเคยทำกับคุณไง กรรมที่เขาเคยทำกับคุณไว้ยังไงตอนนี้เขาก็ได้รับกลับไปแบบนั้นเลย สะใจมาก และพอจะกลับมา ตอนที่ คุณมีความเจริญมากขึ้นดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นก็จะกลับมา แล้วลูกศิษย์แม่หมอดูเหมือนว่าคุณ ไม่เอานะ <laughs> มาทางไหนไปทางนั้นนะจ๊ะ <laughs> ทางนี้ไม่ใช่ของตายนะคะทางนี้คือของเอ่อรสนิยมคือของที่มีความฮอตในตัวเองคือของที่เอ่อมีความต้องการของตลาดค่ะ อืมเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วลูกศิษย์ของฉันไม่น่าจะเอาเธอนะเธอมาทางไหนเธอต้องไปทางนั้นนะ <laughs> เพราะว่าต่อให้ใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาสักร้อยแปดพันเก้า คุณก็ไม่มีทางหลงกลไปเชื่อคำพูดของเขาได้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ทำให้คุณได้ตื่นทำ ในหลายๆเรื่องตื่นรู้หลายๆเรื่องค่ะที่เขาทำไว้กับคุณสอนบทเรียนอะไรบางอย่างให้กับคุณไว้เยอะมากค่ะ คุณไม่มีทางกลับไปโง่รอบสองหรอก มันยากค่ะ เพราะว่าคุณมาไกลแล้วอะ น่าเอ็นดูมากเลยอะกลับมาในตอนที่ลูกศิษย์ของแม่หมอไม่เอาแล้วอะ <laughs> มันจะ repost คลิปวิดีโอของฉันไหมเนี่ย ขอโทษนะคะแม่หมอต้องอ่าน ต้องทำหน้าที่ต้องทำงานของแม่หมอให้เต็มที่ที่สุดเลยถ้าถึงบทขยี้เมื่อไหร่ก็ต้องขยี้ให้สุดๆเพราะว่าคนที่เขาฟังที่เขารับชมเขาจะได้ถึงอักขระรสเข้าใจไหมคะ <laughs> ทีนี้ คุณที่แม่หมอขำเนี่ยก็คือเห็นพลังงานฝั่งเขาเองเขาทำกับคุณไว้เยอะแล้วพอตอนนี้เขาโดนอ่าเอาคืนโดนทำกลับบ้างโดนคนอื่นหักหลังโดนคนนั้นคนนี้แล้วก็มีปัญหารอบด้านเหมือนที่เขาเอาปัญหานั้นมามาโยนให้คุณในอดีตอ่ะ พอเขาโดนกลับบ้างอ่ะมันก็สมควรแล้วไงที่เขาจะต้องได้รับอะไรแบบนี้แล้วก็สมควรแล้วที่คุณจะไม่กลับไปค่ะ เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะแล้วก็ทุกคนคะถ้าหากว่าทุกคนชอบในการทำนายทายทักของแม่หมอมากๆทุกคนสามารถนะคะร่วมเป็นกำลังใจนะคะโอนเงินนะคะพ่อยกแม่ยกนะคะสามารถเป็นกำลังใจให้แม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยเพราะแม่หมอจะนำเงินไปสร้างปู่พญานาคที่สำนักของแม่หมอเป็นพญานาคสีดำพญานาคสีขาวก็คือปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชนะคะแม่หมออยากสร้างในสำนักในบ้านของแม่หมอที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถร่วมบุญได้นะทุกคนเชื่อไหมว่ารอบที่แล้วที่ลูกศิษย์แม่หมอร่วมกันสร้างนะบางคนมีไม่เยอะนะปรากฏว่าถูกหวยกันเพียบเลยค่ะถูกหวยพร้อมกันหมดเลยค่ะรอบนี้ก็ถูกหวยกันอีกแล้วค่ะนี่คือตัวอย่างที่คนถูกหวยกันนะมีอยู่จริงค่ะเป็นสายจิตวิญญาณเราเชื่อในแบบของเราอะเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราไม่ได้ไปปล้นฆ่าใครนึกออกใช่ไหมเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะมูมีสิทธิ์ที่จะเชื่ออะไรของเราอ่ะอย่างน้อยเราไม่ได้ไปทำร้ายใครอ่ะเรามูเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถร่วมสร้างองค์ปู่องค์ย่ากับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมทักหลังบ้านทักไลน์มาเอาวอลเปอร์ เลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆเลยตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม่หมอมีความเชื่อว่าใครสร้างปู่พญานาคแบบคู่จะเสริมดวงเรื่องความรักให้เราเจอคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณได้เจอคู่บุญคู่บารมีคู่บุพเพสันนิวาสไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร แล้วยังเสริมดวงให้ความรักสุขสมหวังตามปรารถนาเป็นคู่บุญคู่สร้างคู่สมเหมือนเราสร้างองค์ปู่องค์ย่าแบบคู่ขึ้นมานะคะแล้วการสร้างปู่พญานาคเนี่ยเป็นการเสริมเรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองเพราะว่าสายยานพญานาคเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัตินะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีนะคะทำมาเท่าไหร่ขอเราได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ